สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แฟนเพจ chonburi Talk ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาพบกับรายการ chonburi Talk นะครับน่าจะเป็น EP ที่ 20 นะครับพอดีเลย วันนี้พามาพบกับชินแส ชัชชาญนะครับเป็นคนหนึ่งที่ มีแนวคิดที่น่าสนใจนะครับ ก็อยู่ข้างๆผมแล้วแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมสวัสดีครับผมชื่อชัชชาญนะครับชัชชาญเจริญจิรกุลนะครับก็ตอนนี้ก็ทำหลายอาชีพนะครับก็มีทั้งบริษัทเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็มีเรื่องของงานดูฮวงจุ้ยเป็นสินแสนะครับ
ก็ขออนุญาตเรียกพี่กี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเรารู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะก็จะเรียกพี่กี้อยู่
ครับผม อ่า
คำถามแรกเลย พี่กี้มาทำอาชีพเป็นชินแสได้ยังไง
ก็ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีธุรกิจเนาะเรามีธุรกิจหลายๆสองอยู่สองธุรกิจด้วยกันก็ทำมา10 ปีแล้วล่ะ ผมเปิดบริษัทตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับแล้วก็เราก็ แล้วก็ พอทำธุรกิจไปอ่ะมันก็มีการทำเรื่องของการตลาดมีอะไรมาเรื่อยๆแต่ทีนี้มันมีจังหวะที่เรา fail กับธุรกิจอยู่สักปี2ปีนะครับแล้วก็เราก็ ไปขวนขวาย หาวิชาเรียน
อืม
แต่วิชา
ได้ยินว่าตอนนั้นที่ทำธุรกิจนี่คือเป็นเงินหมุนเวียนในบริษัทระดับ10 ล้านเลยใช่ไหมครับถูกไหม
ครับถึงครับ
แล้วเวลาวันที่มันล้มมันเป็นยังไงคือล้มหมดเลยไหมหรือว่าไง
ล้มก็เราลงทุนไง เราลงทุนแล้วเกิดเหตุการณ์เช่นอย่างมีการมีเรื่องของการแข่งขันทางธุรกิจกันเกิดขึ้นแล้วเวลาเราไม่รอบคอบไงอายุเรายังน้อยอยู่ใช่ไหมเราไม่ได้รอบคอบกับการทำธุรกิจสักเท่าไหร่
อืม ครับ อืม
เราอาศัยจังหวะและโอกาสณวันนั้นที่เราทำแล้วมันดี
อืม
ก็คือ จริงๆ background ผมอะเป็นคนที่ออกมาจากบ้านตั้งแต่เด็ก
อืม
ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็ทำธุรกิจด้วยตัวเอง อยู่ดีมันก็ peak ขึ้นเลยไง
อืมอืม
โดยที่เราคิดว่าเรามีความสามารถ
อืม
เรารอบคอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอมันล้มปุ๊บมัน fail ไปเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ธุรกิจทุกอย่างมันล้มคลืนเลย
อืม
หมุนเงินหมุนเวียน10 กว่าล้านเนี่ย หายไปในพริบตาเหลือแต่อะไรรู้ไหม เหลือแต่สต็อกของ
อืม
กับหนี้สินที่เรามีอยู่
อืม แล้วยังไงแล้วมันมาแล้วมันผูกโยงมาถึงเรื่องของฮวงจุ้ยได้ยังไงเรื่องของชินแสได้ยังไง
ก็ ตรงเนี้ยอย่างที่บอกตะกี้นี้เนาะเราอ่ะพอเราเริ่มล้มกับธุรกิจแล้ว ทีเนี้ยผมก็เริ่มศึกษาทุกอย่างแบบจริงจัง
อืม
ศึกษาทุกอย่างหมายถึงวิธีการ marketing นะครับวิธีการทำสินค้าวิธีสต็อกสินค้า ทุกอย่างเกี่ยวกับการทำธุรกิจให้มันกลับฟื้นขึ้นมาให้ได้
คือเหมือนกับวิเคราะห์ว่าที่ผ่านมาผิดพลาดอะไร
ใช่
แล้วก็มาปิดรูโหว่เหล่านั้น
เราก็ปิดรูโหว่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่พอปิดรูโหว่ไปเรื่อยๆแล้วในเรื่องของทุกอย่างที่มีมาเนี่ย
อ่าครับ
มันก็ยังไม่ดีขึ้น
ก็ยังไม่ดี
มันไม่ดีขึ้นมันแค่ทรงตัวทรงตัวหมายถึงว่าจากรายได้เดือนหนึ่งเป็นล้านเนาะ
เออเออ ครับ
ทรงตัวหมายถึงว่ารายได้เดือนหนึ่งก็หลักหมื่น
พอหลังจากมาศึกษา ทุกอย่างแล้วเนี่ยแล้ว
อืม
พอมันปิดไม่ได้แล้วพี่ทำไงพอมัน พี่พยายามปิดช่องโหว่ทุกอย่างแล้วแต่ว่า
อืม
เงินหมุนมันก็ยังไม่ได้ตามที่พี่ต้องการคือยังไม่กลับมาเนี่ย
อืม อืม
แล้วยังไงต่อ
ก็พอมันยังไม่กลับมาใช่ไหมเราอาจก่อนหน้านี้เราก็ต้องวิเคราะห์ตัวเองก่อนเนาะวิธีการขายวิธีการเข้าหาลูกค้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราทำงานมา
อืม
เล่าก่อนว่า background ตอนที่เราทำงานเนี่ย งานเล็กงานน้อยเราก็ทำหมด
อืม
งานอะไรเราก็ทำหมดแต่นี้พอทำแล้วมันกลายว่า มันได้แค่อยู่
อืม
เออไม่ใช่ว่าเกี่ยงงานหรือว่าไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราเลือกงานอะไรเนาะ
อืมอืม
คือทำแล้วมีปัญหาตลอด
อืม
ทำดีแหละทำให้ดีแล้วอาจจะเกิดปัญหานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นเราก็เลยมานั่งวิเคราะห์ว่าเฮ้ยเรื่องความเป็น engineering เราน้อยไปหรือเปล่าเรื่องความเป็นrelation เราน้อยไปหรือเปล่า
อืม
เรื่องการที่เราคิดต่างๆเนี่ย มัน
อืม
ถูกต้องไหม
อืมแล้วคำตอบคือ
คำตอบคือเฮ้ยมันก็ใช่นี่หว่าเออมันก็ถูกต้อง
อืม
มันก็ไม่มีอะไรผิดปกติอันนี้ลอง research จากลูกค้าแล้ว
ครับ
ลองแบบเฮ้ยผมคุยกับลูกค้าอย่างเงี้ยเฮ้ยผมถามจริงๆนะบริษัทผมเนี่ยเป็นยังไง
อืม อืม
คือพี่ซื้อของผมแล้วพี่รู้สึกยังไง ทุกอย่าง happy
อืม
เพราะว่าเราเป็นคนรับผิดชอบกับงานทั้งหมด ลูกค้าโอเคหมด
อืมแล้วปัญหาคือ
ปัญหาคืออะไรไง
อืม
นี่เราหาคำตอบไม่ได้ว่าปัญหามันคืออะไร
ที่ยังกลับมาไม่ได้ใช่ไหม
ที่ยังกลับมาไม่ได้เออ
เออเออที่ยังทำแล้วมีปัญหาตลอดเนี่ย
อืม
ก็คือยังหาคำตอบไม่ได้ว่าเกิดจากอะไร
ใช่
อ่าแล้วยังไงต่อ
ทีเนี้ย เราก็มานั่งดูว่าเราเหมือนกับเราหาวิธีทางแล้ว
อืม
เราเหนื่อย แล้วเราก็เหนื่อยเราก็ไม่รู้จะทำยังไง มาวันหนึ่ง วิชาที่เราคือไม่เคยคิดว่าพวกเนี้ยจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
ครับ
อย่างเช่นวิชาการดูดวง
อืม
วิชาฮวงจุ้ย
อืม
เราอะ พื้นฐานผมบ้านผมเป็นคนจีนอยู่แล้ว
อืม
ตัวพ่อผมเองอะก็เป็นซินแส
ครับ
แต่ว่าเราไม่เคยศรัทธาเขาเลยเราไม่เคยรู้เลยว่าเขาทำอะไร
อืม
เราก็เลยมาเฮ้ย ลองดูสักตั้งนะไม่รู้จะไปทางไหนละ
อืม อืมอืม
training ก็ training ละเรื่อง marketing เรื่องอะไรเราก็ไปเรียนไปศึกษาไปวิเคราะห์มาหมดละกับธุรกิจของเรา
อืม อืม อืม
อ่ะ ลองดู
ลองด้านนี้
ลองด้านนี้ดู
แล้วคำตอบคือ
เออคำตอบคือผ่านไปอีกประมาณ2 ปี เออผมเวลาทำอะไรเราก็ทำแบบจริงจังใช่ไหม
ครับ
ผ่านไปอีก2 ปี สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราเรียนรู้สิ่งที่เรา ลองทดลองมาเนี่ย
อืม
กับด้านเนี้ยเฮ้ยมันจริงอ่ะมันใช่เออ
อืม อืม
มันคือจังหวะเวลาและโอกาส
อืม อืมก็เลยศึกษาเรื่องนี้เรื่อยๆมาทั้งทดลองด้วยตัวเองด้วยทั้ง
อืม ใช่ครับ
อะไรตามที่เขาได้บอกกล่าวมาตามตำราที่มาก็
ใช่ ใช่ตาม
ถือว่ามันก็ปรับเปลี่ยนได้ใช่ไหมครับมันก็คือปรับเปลี่ยน
ใช่
แล้วพอหลัง2 ปีคือมันเริ่มดีขึ้น หลังจากเชื่อเรื่องนี้
หลังจากเช่นนี้แล้วเราก็ศึกษาไปเรื่อยๆนะ
ใช่คือตอนนั้นเชื่ออย่างเดียวแล้วก็ทำตามด้วยที่เขาบอกมาที่เขาสอนมา
เราก็ศึก เรา ถามว่าเชื่อไหม ก้ำกึ่ง
อ่าอ่าอ่า
เพราะเราต้องการทดสอบ
ครับ
เราต้องการใช้เวลาในการเรียนรู้กับมัน
อืม อืมอืมอืม
กับวิชาอย่างนี้เพราะว่า
อืม
วิชานี้ใครๆก็บอกว่าเอ้ยมีเป็นเวลายาวนานแล้ว
ครับ
แต่ทาง ในส่วนของสังคมเองเราก็ยังไม่รู้ว่าเขายอมรับกันในแค่ไหนถูกไหมแต่เราก็หวั่นๆอยู่
อืมอืม อืม ก็คือศึกษาด้วยตัวเองยังไม่ได้บอกใครยังไม่ได้บอกใครบอกก็ยังไม่บอกใครคือศึกษาด้วยตัวเอง
ใช่ เรายังไม่ได้บอกใคร แต่เราก็ไปเรียนนะไปศึกษายังไม่ได้บอกใครยังไม่เปิดออกมา
อ่า ก็ใช้กับตัวเองอย่างเดียว
ใช้กับตัวเองอย่างเดียวนะครับ
อ่าแล้วยังไงต่อ หลังจากที่ผ่านพ้น2 ปีนั้นที่ว่า อ่าเอ้ยมันพอเริ่มจะโอเคคือเริ่มเชื่อใช่ไหมเริ่มเชื่อแล้ว
อืม ก็พอเรามันเป็นไปตามที่เรา อย่างดูดวงเนี้ย
ครับ
ดูทางด้านโหราศาสตร์อย่างเงี้ย ก็เป็นไปตามที่เราทำนายตัวเองเอาไว้
อืม
เออ อย่างฮวงจุ้ยเองเราก็เป็นไปตามที่เราจัดเอาไว้ตามตำรา
อืม อืม
เพราะเราผมก็พยายามที่จะไล่จานจัดเนี่ย ตามตำราว่าจัดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จะเกิดแบบนี้อย่างนี้
อืมอืม อืมอืม
เราก็ค่อยๆทำไป
อืมอืม
นะครับใช้เวลา2 ปีเต็ม
อืมแล้วไงต่อแล้วหลังจากนั้น
ๆหลังจากนั้นก็ มันก็ success ตามที่เราวางแผนเอาไว้ทั้งหมด
อืมก็เลยเริ่มหันมาศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจัง
อ๋อตอนนั้นศึกษาจริงจังไปแล้ว
จริงจังไปแล้วคือเปลี่ยนอ่า
จริงจังไปแล้วแต่เรายังเฮ้ยเราเวลาเราจะไปบอกกับคนอื่นเนี่ยเราก็ต้องทดลองให้ชัวร์ก่อน
อืม อืมแล้วพอทดลองชัวร์แล้วก็คือยังไงต่อ
อืม ก็เลย ถึงก็ทดลองชัวร์แล้วใช่ไหมเราก็เลยบอกกับคนอื่น
ก็เริ่มจากคนรอบข้าง
เริ่มจากคนรอบข้างเริ่มจากตัว
อ่า
ญาติก่อนอย่างเงี้ยครับพอดีว่า
อ่า
ทางญาติผมผม background ผมเป็นวิศวกรเครื่องกลเนาะแต่ว่าผม
อ่า
ก็มีการสร้างบ้านด้วยอืม ญาติก็อยากสร้างบ้าน
อืม ก็มาถาม
ผม ก็เลยมาคุยด้วยอะไรเงี้ย
เห็นเราศึกษาเรื่องนี้อ่าก็มาคุย
ใช่ผมก็เลยจัด ให้หมดเลย
อื
แล้วเขาก็
ม
ดีขึ้นเป็นลำดับ
อืม
แล้วทีเนี้ยก็สร้างอีกต่ออีกประมาณ3-4หลังนะ
อืมก็คือปากต่อปากไป
ปากต่อปากไปก็เป็นจากของญาติก่อนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เขาก็ดีอยู่แล้วก็ดีแล้วเราก็มีการ
ครับครับ อืม
ดูดวงให้กับ คนที่อยู่ใกล้ชิดก่อนอะไรเงี้ยครับ
อืม จากวันนั้นตั้งแต่เริ่มศึกษาจนถึงวันนี้กี่ปีละ
ตั้งแต่เริ่มจนถึงวันนี้ประมาณ4 ปีละ
4 ปีแล้วถามนิดนึงในสมมุติว่าพี่ไปดูข้างนอกเนี่ยเคยเจอกับคนที่ไม่เชื่อเรื่องนี้ไหม
ก็มี
แล้วพี่รับมือกับคนอย่างนั้นยังไงพี่คิดยังไงกับคนที่ เขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้
อ๋อก็สำหรับคนที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้นะครับก็เหมือนผมวันแรก
อ่า
ก่อนหน้านี้ผมก็บอกก่อนเนาะผมก็ทำธุรกิจอะนะตัวแฟนผมเองเนี่ยก็เขาก็เชื่อเรื่องนี้เขาก็มีการนำซินแสพาเชิญซินแสมาดูที่ธุรกิจที่บ้านเหมือนกัน
อืม ครับ
ส่วนตัวผมเองผมก็แอนตี้เหมือนกัน
อืม
ในส่วนของคนที่ไม่เชื่อเนี่ย จริงๆแล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ เขาก็ไม่ควรจะไม่อาจจะไม่เชื่อก็ได้
อืมอืม
เนื่องจากว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรเป็นข้อพิสูจน์นะครับมันเป็นเรื่องของวิจารณญาณส่วนบุคคลมันก็ไม่มีอะไรเป็นข้อพิสูจน์ที่ว่ามันจะได้หรือไม่ได้
อืม อืมอืม
ตัวผมเองผมการรับมือของผมก็คือผมก็เฉยๆนะ
อืม
ก็เฉยๆเข้าใจมากกว่าว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องมีการ อะไรที่รับเข้ามาใหม่ๆแล้วไม่มีการพิสูจน์ได้เนี่ยทุกคนก็จะมีการกลัว หรือทุกคนก็จะมีการไม่เชื่อ เกิดขึ้น แต่ถามว่าเราก็รู้สึกเฉยๆ
อืมขออนุญาตถามตรงๆนะ ศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ยงมงายไหม
สำหรับตัวผมเนี่ย
อืม
ผมว่าเมื่อก่อนผมคิดว่างมงายแต่ตอนนี้ไม่ใช่เลย
อืม อืม
มันคือวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเลย
ถ้าให้อธิบายให้คำจำกัดความของคำว่า ศาสตร์ โหราศาสตร์ที่เป็นฮวงจุ้ยเนี่ยพี่จะจำกัดความของมันยังไงบ้าง
มันเป็นสองส่วนเนาะ
อืม
ส่วนโหราศาสตร์เนี่ยโหราศาสตร์ก็คือการดูดวงบุคคล
อืม
ที่เป็นไปดูดวงไปดู ตำราดูเกี่ยวกับบุคคลเนี่ย
ครับ
เขาเรียกก็เกี่ยวกับการดูดวงเนี่ยอันเนี้ยก็คือดวงชะตา
อืม อืม
ดวงชะตาก็คือว่าเกี่ยวกับดวงดาวทั้งหมดสมมติคุณเกิดที่ไหนเกิดที่ประเทศไทย
อืม ครับ
ลักษณะของคนไทยก็จะเป็นคนออกผิวคล้ำหน่อยนึงเป็นใช่ไหมฮะถ้าเกิดไปเกิดที่ต่างประเทศที่เป็นยุโรปอย่างเงี้ยก็ขาวหน่อยนึงเพราะว่า
อืม อืม
มันอยู่คนละประเทศ
อืม
อยู่คนละส่วนของโลกทีเนี้ย เรื่องของดวงดาวตรงนั้นน่ะ เวลาคุณเกิดดาวสมมติดาวเอายกตัวอย่างง่ายๆดาวเสาร์
อืม
ก็อยู่คนละมุมของโลกที่หมุน360องศาอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือวิธีการเวลาเกิดเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกัน
อืม
เกิดหนาวเกิดร้อน ถูกไหมฮะ เกิดอยู่ในสภาวะที่จังหวัดเดียวกันกับต่างจังหวัดก็คนละที่
อืม
เพราะนั้นมันเป็นวิทยาศาสตร์เรื่องของตัวบุคคลกับฮอร์โมน กับเรื่องของ กายภาพกับเรื่องของจิตของเรา
อืมอืม
ว่าเราเกิดแบบนี้เวลาวิธีการคิดแบบไหน
อืม
นะครับตรงนั้นก็คือเรื่องของดวงดาว แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อม นะครับฮวงจุ้ยก็คือสภาพแวดล้อม ใช่ไหมฮะ
อืมอืม
สภาพแวดล้อมคือสมมุติเรานอนเราเกิดอันนั้นก็โยงกันมาแต่ว่าตะกี้นี้ผมอธิบายถึงดวงดาวก็คือเหมือนกันเนาะถ้าเป็นของจีนเขาเรียกว่าดูดวงจีนเพื่อที่จะเข้ากับฮวงจุ้ย
อืม
ของจีนก็คือว่าเราก็เกิดที่ไหน เกิดปีอะไรปีนักษัตริย์อะไร
อืม
สมมุติว่าเราเกิดปีชวดนะครับปีชวดเขาก็บอกก็มีตำราว่าปีชวดเป็นธาตุน้ำนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เกิดปีชวดต้องหันหัวนอนท่านไหนเราเกิดปีไหนเนี่ย
อืม
ในส่วนของตามตำรากับสถิติที่ผ่านมาเนี่ย การหันหัวนอนจะต้องหันหัวนอนทิศทางไหน
สำหรับคนเกิดปีนี้
เคยนี้
ที่ผ่านมาแล้วจากคนที่ผ่านมาหันไปทางทิศนี้แล้วดี
ใช่ อืม ใช่
เขาก็จะเก็บเป็นแบบประวัติเอาไว้ก็มีตำราเขียนเอาไว้ว่าเออถึงทางนี้ดี
เป็นสถิติไว้ ครับ ถูก
คนที่มีลักษณะแบบนี้ เป็นคนประเภทไหนใจเย็นใจร้อนยังไงแล้วมันควรจะปรับแบบไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่า
อืม อืม ใช่ครับผมก็เป็นหลักเหตุและผลในของแต่ละส่วน
มันก็คือ อ่าอ่า
แต่อย่างปีนักษัตริย์เองตามที่ฮวงจุ้ยเขาจัดอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
ก็จะต้องมันก็จะมีเรื่องของฮวงจุ้ยจะเน้นเรื่องทิศทาง
เออเออ
ใช่ไหมครับทิศทางก็คืออะไรก็คือปกติโลกเราก็จะมีเส้นรุ้งเส้นแวงต่างๆเขาก็จะมองว่าเอ้ยคนที่เกิดมา
อืมอืม
ในปีนี้ปีนี้
อืม
ทิศในการแม่เหล็กที่มีผลกระทบกับตัวบุคคลเนี่ยจะเป็นทางไหน
เออ มันจะมีผลด้านอารมณ์ด้านจิตใจอะไรอย่างเงี้ย
นะ ใช่ด้านอารมณ์ด้านจิตใจอย่างถ้าเป็นนักศิลปะเขาก็จะเรียนว่าสีนั้นให้อารมณ์นี้
เออเออเออ
สีนี้ให้อารมณ์แบบนี้อยู่กับสีนี้นานๆจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมันเป็นเรื่องของใช้คำว่าเป็นจิตวิทยาได้ไหมเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่แบบเออพอเห็น อย่างสีเขียวอย่างเงี้ยเห็นต้นไม้อย่างเงี้ยก็จะทำให้เรารู้สึกร่มรื่นรู้สึกเย็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่ประมาณนั้น
เห็นสีแดงที่เหมือนกับไฟแล้วก็จะเอ้ยเราก็จะรู้สึกร้อนรนกับมัน
อ่าฮะ รู้สึกหงุดหงิดรู้สึกร้อนรนหรืออะไรอย่างนี้นะครับ
อ่า อ่า อ๋อ ซึ่งพวกนี้ก็จะโยงกับดวงดาวที่เกิดกับอารมณ์กับสิ่งที่อยู่ในบ้านเรียกรวมๆก็จะเป็นเรื่องของ
ใช่
ฮวงจุ้ยที่จัดการจัดวางพื้นที่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
อืม
ก็น่าสนใจน่าสนใจครับ
อย่างเรื่องพวกผลกระทบของมันมันก็จะมีไงเพราะว่าเราเรื่องสีนั้นสีนี้ผสมกันแล้วเป็นแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับ
อืม บางทีแค่นิดเดียวอะนะที่แบบ
ครับ
ว่าเอาแบบวางตรงนี้ไว้คือด้วยเหตุผลง่ายๆคือถ้ามันวาง
อืม เอาวาง
ตำแหน่งนี้อาจจะเดินสะดุดมันก็ได้
วางแล้วดูเกะกะ
อ่าอ่าอ่า
วางแล้วดูรกหูรกตาอะไรอย่างเงี้ยมันมีวิธีการจัดวางให้มัน
อ่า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  อืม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 
สมดุล อ่า อย่างพวกฮวงจุ้ยก็มีเกี่ยวกับเรื่องขนาด
อ่าอ่า
ขนาดด้วย ขนาดก็คือระยะอย่างเช่นเคยน่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินเนาะกับ อัตราส่วนมงคล
อ่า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 
อะไรอย่างนั้น มันก็จะมีอัตราส่วนมงคลเป็นจริงๆแล้วเป็นเรื่องอะไรรู้ไหม
อืม
เรื่อง ergonomic
อืมลักษณะอ่า
โต๊ะต้องสูงเท่านี้ เตียงต้องสูงประมาณนี้เตียงต้องมี ต้องมีพนักอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมเพื่อให้เกี่ยวกับสรีรศาสตร์ว่าตอน
ใช่ครับ
ขนาดเนี้ยเวลาลุกก็ลุกสะดวกใช่ไหมลุกสะดวก
ใช่ ใช่ อืม
เวลานอนก็จะทำให้นอนสบาย
ใช่ครับ
การนอนอย่านอนเหมือนถ้าเป็นศาสตร์ไทยก็คือการนอนอย่านอนใต้คือเหตุผลคือเวลาตื่นมามันรู้สึกเหมือนมีอะไรทับเราอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็คือหลักเหตุและผลใช่ไหม
อืม อ่า ก็เป็น ใช่เป็นเหตุและเป็นผลเพราะเราจะไม่สบายใจไง
ใช่ ใช่การ
อ่า
เวลาเตียงนอนก็ไม่ควรที่จะอยู่ใกล้ประตูเพราะว่าถ้ามันอยู่ใกล้ประตูแปลว่าคนที่เดินผ่านประตูเนี่ยเข้ามาก็จะเห็นเราก่อนแทนที่จริงๆเราต้องเห็นคนที่เข้ามาก่อน
อืม อืม ใช่ หรือไม่ก็อาจจะแบบเฮ้ยเป็นโจรผู้ร้ายเปิดประตูมาปุ๊บซัดเราได้เลยเออหรือว่า
เรียบร้อยเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าจัดวางอยู่อีกมุม
อยู่ให้มุม
เพื่อที่จะคนเข้ามาเราต้องเห็นก่อนเราเห็นคนเข้ามาก่อนเพื่อที่จะ
อย่างนี้ ใช่ครับก็มีเวลา
ถ้าเป็นโจรผู้ร้ายเราก็หลบนู่นนี่นั่นได้
เหมือนมี timer ไว้หน่วงเวลาสักหน่อยหนึ่ง
อ่า
อะไรประมาณนั้น
ถ้าว่ากันจริงๆมันก็คือหลักเหตุและผลหมดเลยนะมันก็คือมองเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ได้เหมือนกันนะ
ถ้าเราลองแกะออกมาเป็นขั้นตอน
ครับ
อันนี้ผมก็ทำทฤษฎีนี้นะ
อ่า
ก็ลองแกะเป็นขั้นตอนว่าอันนี้คืออะไร
ครับ
ทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้
อืมอืม
ถ้าเราแกะมาทุกเรื่อง เรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยเราแกะมาได้ออกทุกเรื่องเลยแล้วเราลึกซึ้งจริงๆเนี่ย
ครับ อืม
เราก็จะบอกแล้วว่ามันมีเหตุผลทั้งหมดเลย
มันมีเหตุมีผลหมด เออ
ของตัวฮวงจุ้ยเอง
ครับอย่างเมื่อกี้พูดค้างไว้ก็เรื่องของการวางของมีคมบนโต๊ะทำงานเหมือนกันก็เป็นเรื่องของอารมณ์นะว่าโต๊ะทำงานคือต้องมีการพูดคุยกันถกเถียงกัน
อืม ใช่ ใช่ครับ
ถ้ามีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะหยิบมาแทงกันง่ายๆถูกไหม
อืมใช่ครับ
ก็เขาก็ให้เก็บไว้ในลิ้นชักหรือเก็บที่มันหยิบยากนิดนึง
อืม ใช่
อืมก็เป็นประมาณ
ก็หลายๆอย่างมันก็เป็นเหตุผลทั้งหมดอืม
ประมาณนี้ ครับครับครับ ถ้าจะให้ฝากอะไรกับคนที่ ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อเกี่ยวกับโหราศาสตร์ด้านเนี้ยพี่อยากจะฝากอะไรกับคนดูบ้าง
ก็ส่วนตัวในจริงๆในช่องผมมันก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยอะเนาะ
ครับ
ผมก็แค่จริงๆเราก็อยากจะบอกกับคนเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่
อ่า
ว่า ถ้ามันไม่ได้มีผิดอะไรผิดพลาดหรือว่าไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การจัดฮวงจุ้ยเนี่ยอย่างน้อยจัดให้บ้านสะอาด จัดให้ของน้อยไม่รกหูรกตา
ให้คนอยู่สบายใจ
ให้คนอยู่แล้วสบายใจครอบครัวเป็นครอบครัว
อืม อืม
เท่านั้นก็เพียงพอ นะครับ
อืมจริงๆจริงๆเป้าหมายผมมองว่าเป้าหมายจริงๆของการปรับฮวงจุ้ยพวกนี้มันคือความสบายใจของคนอยู่ที่บ้านถูกไหมครับ
ความสมดุล
ส่วนความสมดุล
ความสมดุลทำให้ทุกอย่างสมดุล
อืม
แล้วคนอยู่กับสถานที่นั้นแล้ว
มีความสุข
อยากอยู่กับมัน
อ
มีคืวามสุขกับการอยู่
ม อืม
แต่การมีความสุขกับการอยู่คืออะไรคือเราทุกอย่างเราต้องสะดวกสบาย
อืม
เราต้องสมดุลเดินมาก็ไม่รก
อืมอืม
มาในบ้านแล้วเย็นสบาย
ไม่เตือนเตะนู่นเตะนี่อะไรอ่ะ
ไม่เดินไปมุมไหนแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย ใช่เปล่า
อืม
เอ๊ะมันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
นะครับ ก็เหมือนมัณฑนากรนะฮะ
ครับอ่าอืม
การจัดฮวงจุ้ยเหมือนสถาปนิกมัณฑนากรและวิศวกรรวมอยู่
อืม
ในตัวคนเดียว
ครับครับ
แล้วเราก็มาจัดให้มัน เป็นแบบจริงๆแล้วเนี่ย สถาปนิกสมัยใหม่หรือมัณฑนากรสมัยใหม่ผมว่าใกล้เคียงเรื่องฮวงจุ้ยที่สุดละ
ไอ้หลังๆเห็นเขาเอาศาสตร์พวกนี้เข้ามาเกี่ยวกับ การ แต่ตกแต่งบ้านด้วยนะคือเขาจะมีแบบ
ใช่ฮะมันก็
รับตกแต่งบ้านร่วมกับศาสตร์ฮวงจุ้ยที่จะดูว่าทิศทางไหนยังไงแบบเนี้ยเออผมว่าแบบนี้หลังๆเห็นแบบนี้เยอะนะ
อืม ครับ ใช่ฮะ
อืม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 
แต่ว่าจริงๆแล้วโรงที่เรามีทั้งหมดต้องหลายระบบ
อืมอืม
ต้องเรียนรู้ทั้งหมดทั้งหมดเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องไปทุบประตูไม่ต้องไป
อืม อ่า
เปลี่ยนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้อง
ครับ ก็คือถ้าศึกษาตั้งแต่เริ่มสร้างมันก็จะโอเค
ใช่มันจะโอเค
อืมก็ได้ความรู้นะครับส่วนหนึ่งวันนี้เนาะ
ครับ
อ่า ถ้าอยากจะติดตาม พี่กี้หรืออาจารย์ชัชชาญติดตามได้ทางช่องทางไหน
อ๋อของผมจะมี2ส่วนเนาะก็มี
ครับ
ใน YouTube นะครับ YouTube ก็พิมพ์ไปเลยซินแสชัชชาญนะครับ
อืมอืม
SI เป็นภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวให้ขึ้นไว้ตรงกลางข้างล่างแล้วกัน
อ่าครับ ได้เดี๋ยวขึ้นไว้ครับ
นะครับแล้วก็ส่วนตัว Facebook Fanpage นะครับ
อืมก็ชื่อเดียวกัน
ก็ใช้ชื่อเดียวกัน
ชื่อเดียวกันอ๋อโอเคแล้วก็
ครับ
คอร์สที่จะเปิด
อ๋อ <laughs> คอร์สตัวคอร์สที่จะเปิดก็คือผมจะเปิด
อืม
การสอนดูดวง
ครับ
นะครับเบื้องต้นเป็นวิชาเลขติดตัว4ฐานนะครับ
อืม
ก็จะเปิดวันเสาร์ กับอาทิตย์ก็คือ2วัน
2 วัน
8โมงเช้าถึง5โมง8โมงครึ่ง
เออ
ถึง5โมงครึ่ง
กำลังจะเปิดรุ่นแรก
2 วันก็กำลังจะเปิดรุ่นแรก
แต่ว่าเดี๋ยวก็ถ้ารุ่นแรกก็จะเปิดถ้ามีคนสนใจก็จะเปิด
ใช่
ต่อเนื่องไปเรื่อยๆก็เราติดตามแล้วกัน
รอติดตามที่แฟนเพจละกันนะครับผม
ทางเพจ ครับ โอเควันนี้ก็ขอบคุณ พี่กี้มากนะครับที่อุตส่าห์มาร่วมรายการ
ครับผม
chonburi Talk ของเรานะครับก็
ครับ
เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ได้ครับ
นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ